สวัสดีจ้ะพี่น้อง อู้มื้อนี้ลมแฮงขนาดเลยจ้ะมื้อนี้วันที่หนึ่งของเดือนอิหยังนอ เดือนสิบจ้ะวันที่หนึ่งเดือนสิบ เนี่ยเห็ดตัวนี้มันออกพี่น้อง ออกพร้อมกันนะคะ นี่เห็ดตัวนี้ฮะ เห็ดตัวนี้ออกพร้อมกันก็เห็ดขอนสนพี่น้องนี่คือเห็ดขอนสนจ้ะ ตอเดียวกันนะจ้ะนี่เห็นไหม นี่เออเห็ดขอนสน อืมเนาะเห็นไหม อันนี้ทะเลสาบจ้ะพี่น้อง ทะเลสาบ อืม อ๋อ อืม หนาวมื้อนี้หนาวแฮงพี่น้องหนาวหนาวแต่บ้านทุกข่อยใบไม้บ่ทันได้เหลือง จักหน่อยก็เหลืองแล้วก็หล่นแล้วจ้ะ โอ้ยหนาวหนาวพี่น้องลมแฮงแฮง ออกมาสำรวจเบิ่งเห็ดขอนเห็ดหยังจ้ะพี่น้องคะ อย่าอุ้ยอย่าอุ้ยอย่าหนาวตาย เห็ดขงเห็ดขอน เห็ดอะไรก็ขึ้นเห็ดขอนก็ขึ้นนะ นี่นี่นี่ นี่ ไอ้เจ้าพวกนี้กินบ่ได้จ้ะพี่น้องนี่เห็นปะหลายฮะหลายหลายพี่น้องค่ะ หลายหาย นี่ มีทุกขอนนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยนะ แม่เจ้าอะไรจะเยอะขนาดนี้อืม โอ้ยฮะ มันเป็นบรรยากาศของชายทะเลทะเลสาบจ้านี่ ทะเลสาบ แดดแต่ว่ามันนั่นหลายหลายพี่น้องลมหนาวแห้งหนาวหนาวหนาวจ้า ตามหาเห็ดดำอ่ะพี่น้อง ตามหาเห็ดดำ แต่ว่าเห็นมีเห็ดดำจ้ากระโดกจ้ะ จักโกเห็ดดำทั้งเยอรมันเขาเอาเป็นกอโกเข้าเทละสามสิบ สี่สิบกิโลนะเป็นกอเป็นกอบอกใหญ่ๆเต็มป่า แต่อันนี้พอเห็นมีอย่างเลยพี่น้องเอามาหาสำรวจเบื้องห้าที่เห็นจักกอหนึ่ง นะคะอันนี้ติดทะเลสาบจ้ะ นี่ทั้งนี้แหละลงไปทั้งนี้แหละทะเลสาบ ไม่มีก็ไม่เป็นไร ควันหลงควันหลง โอ้โห เจ้ายังพอดีอยู่นี่หว่า เอาไปซุปพี่น้องเอาไปซุป <laughs> ดอกเดียวก็ได้อะ เอาไปซุปเอาไปซุป เออเอ๊ะพี่น้อง คือใบไม้บ่ <laughs> มันเป็นตาหักแท้ดู มีดเดี๋ยววันนี้มีดอยู่ในรถนะจ๊ะบ่กลับไปหารถอีกนะจ๊ะ ถุงมือเลยจ้ะ ถุงมืออยู่ในเสื้อจ้ะ จ้ะ สิบ่ได้แกง นี่บ่แกงกับป่นละ ไปซื้อนมแต่บ่เข้าบ้านพี่น้อง โอ้ดู มันเนี่ยแก่แล้วเด้จ้ะ มันนิ่มๆอ่ะ อ่ะขยาย แพร่พันธุ์จ้ะ เฮ้ย นี่ โอ้ยน้อง นี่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  เห็ดอันดำ เห็ดดำ เห็ดมันปูดำมาแล้วจ้า นี่นี่นี่ กำลังเด็กน้อยพี่น้อง กำลังเด็กน้อย นั่น นั่น โอ้ย มันสีเดียวกันกับใบไม้เลยพี่น้องค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ดีใจอยู่ว่าขึ้นมาแล้วเนาะ นี่ อาทิตย์หน้ามาเก็บได้เลยจ้ะนี่ เห็นปะ ต้องหมดได้แม่อยู่ นะ เย้ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวไปสำรวจอีกกันนะพี่น้อง โอ้โห โอ้พี่น้องเอ้ย มันบ่ทันได้ขึ้นอะไรเลยนะคะ เอา เห็ดเอ้ยเห็ด มันบ่ทันแน่นั่นน่ะพี่น้อง มันบ่ทันน่ะ ฝนมาจ้ะ ฝนบ่ทันมา นี่คือป่าเห็ดขอนสนข่อยได้จ้ะ มันคือน้ำต้นเลยได้ของข่อยน่ะ มันแห้งอะพี่น้อง มันแห้ง แห้งมากๆเลยจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตะลุโตนนี่นี่นี่ เห็ดมันปูดำได้จ้ะนั่นน่ะ เห็นปะ แต่มันแห้งไหมพี่น้องดู แห้งตะลุโตนแท้ โอ้ยเนาะฮะ ดูเพิ่นแห้งพี่น้องดู สี สีเป็นสีเทาแล้วพี่น้อง มันแห้งหลาย โอ้ยดู นะ โอ้ยเจ้าก็ได้ อยากขึ้นก็อยากขึ้น โอ้ยจนว่าเป็นสีอัน เป็นเห็ดตากแห้งไปเลยไหมพี่น้องดู โอ้แต่ลูกต้นสาดแท้ อ่ะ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 เอาเมียบ้าน เอาเมื่อบ้านพี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นอยู่ด้วยจ้ะเนี่ย มันก็ออกอยู่พี่น้องเนี่ย ว่าเขาจะได้เก็บเห็ดแห้งเหรอพี่น้อง ดู ได้เก็บเห็ดแห้งเนาะ <laughs> ดูพี่น้องดูนะ เอ้ย อืม แล้วต้นให้แท้ ตายตายตาย เอ้ย โอ้ย มันล้มตาพี่น้อง มันแห้งแล้วบัดนี้ฝนบ่ลงแล้วยังล้มอีกเด้ ขึ้นมาก็ไว้แหละ คุณเห็นเยอะ เจ้ามันเป็นตะลุโตนแท้ลูกหล่าเอ้ย เห็ดแหม่ดูพี่น้อง ดูดูดู <laughs> แห้งแค่แห้ง เอาไปตำป่นตำแจ่วเห็ดแห้งๆเพิ่นขึ้นมาแล้วบัดนี้เพิ่นก็ถืกฝนไอ้บนบ่มีฝนมันก็เลยแห้งไปเลยพี่น้องค่ะพูดล่ะ เห็นบ่นี่ โอ้ยเนาะค่อยว่าค่อยสิบ่เห็นเจ้าก็ได้เห็นเนาะ ลูกหล่าเอ้ยลูกแพงเอ้ยนี่นะ อืมพี่น้องเอ้ยนะเห็นบ่ ขายาวยาวเลยจ้ะ โอ้ยนี่ ขายาวดึงขาขาดปุ๊บไปหนึ่ง อันเพราะว่าหมองนี้เพิ่นอยู่มอสเพิ่นอยู่ในต้นมอสแล้วก็อยู่ในต้นนั้นบลูเบอร์รี่เนี่ยไหมพี่น้องขายาว นะเห็นบ่ แห้งแล้วจ้ะสบายเลย สบายเลย <laughs> เก็บเห็ดแห้ง ในป่าบลูเบอร์รี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยในหันก็มีบัดนี้พุ่นล่ะ อยู่ในหันก็มีบัดนี้พี่น้อง เอ้ยจ้ะจ้ะจ้ะ ดูดูพี่น้องดู ขาบางยาวเลยจ้ะ นั่นแหม่พี่น้องน่ะแม่เห็นบ่โอ๊ย ต้นไม้บังข่อยเห็นบ่ นี่นี่นะ โอ้ยผมอยู่ข้างในผมก็มีพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องอุ้ย อันนี้ก็ตำ ต้นหมักต้นสนน้อยจ้ะพี่น้อง ต้นสนน้อย โอ้ยน้องมุเจ้าก็ขึ้นนะลูกหลาเอ้ยอุตส่าห์มาขึ้นจนว่าแห้งขึ้นกิน โอ้ยกินได้เด้อพี่น้องแห้งก็กินได้ เอ้อ พูดล่ะบ่ต้องไปใส่อันอบเลยพูดล่ะพี่น้องมึง ค่อยค่อยจะไปตัดขาบ้านเนาะค่ะค่อยมาแบบค่ำๆอ่ะไหมพี่น้อง ค่อยมาแบบว่าไปซื้อ กับข้าวกับน้ำไปซื้อนมละแวป่าจั่งซี้แหม อันนี้อยู่ในป่าอันบลูเบอร์รี่จ้ะเห็นบ่ โอ้ย <laughs> อันเฮ็ดข่อยเลยอยากขึ้นยำมูอยู่แต่ว่าแห้งคักหลายพี่น้องจ๋า โอ้แต่ละต้นสาดเนาะดู อืม โอ้ยเก็บเห็ดแห้งพี่น้องคันแม่นฝนเทมาเนี่ยเว้ยแห้งเต็มป่าเลยจ้ะบ่แม่นบ่มีบ่ หลายอยู่อยากขึ้นอยู่แต่ว่าแห้งหลาย เนอะ แห้งหลายแห้งหลาย พี่น้องเอ้ยแห้งหลาย แต่อีโตนสาดได้เก็บเห็ดตากแห้ง นะ <laughs> เห็ดตากแห้งตากลม มันตากลมได้จ้ะพี่น้องมันเลยแห้งรู้ป่ะ นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งบ่ได้ว่าบ่อยากขึ้นเนี่ยพี่น้องอยากขึ้นอยู่ นี่นี่นี่อยากขึ้นอยู่ ดงมอดดงหญ้านี่ โอ้ยจะเป็นทางประเทศอื่นเพิ่น สวีเดนนอร์เวย์เพิ่นขนเอาขนเอาฟินแลนด์นั่นน่ะพี่น้อง โจนที่ขนกลับบ้านบ่ไหว เบิ่งเอาเถอะ เนาะ หลายหายหลายขาดทางเพิ่นอยู่ ทางเพิ่นอยู่ทางนี้ก็ได้พัดได้ป่นอยู่ดอกจ้า พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งในโถเห็ดแห้ง อืมเห็ด นี่ มันแห้งพี่น้องมันแห้ง ขึ้นเต็มเลยพี่น้องแต่แห้งจ้ะที่ต้นให้ โอ้ยเนาะดูดู อืม อืมมันแคะมันแก่นพี่น้องเลย แม่นเบิดได้จ้ะนั่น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  นั่นเห็ดได้จ้ะนี่เห็ดตัวนี้เด้อค่ะ โอ้ยมาแคะมาแก่นให้ลูกหลาเอ้ย เออกำผากำพ้อยเลยเนาะดูดูพี่น้องดู ดู กำผากำพ้อยให้ เกิดหลายหลายพี่น้องจ้า แต่ว่ามันแห้งไหมเห็นปะ เห็นปะเห็นปะ แห้ง นี่แห้ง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  เห็ดตากลมจ้ะ เห็ดตากลมพี่น้องเบิ่ง ความหลายมันโอ้ยบ่ธรรมดา ย่างไปใส่กระเหยียบล่ะ พี่พี่น้องเนี่ย โอ้ยขาวจานผ่านอยู่จ้ะเนี่ย โอ้ยน้องตะลุตูนเห็ดแห้ง นะ เห็ดเอ้ยเห็ดแห้งนะพี่น้องดู เห็ดน้อยๆนี่ฮะ แม่นเบิดจะขาวจานผ่านอยู่ แล้วมันออกนะพี่น้องมันกำลังออกเห็นปะ น่ะเห็นปะ เต็มไปหมดเลยจ้ะ โอ้ยดู นี่พี่น้อง นู่นนะจ้ะจ้าเต็มไปเลยนั่น ลายค่ะลายอย่าไปใส่กับแม่นเบิด นี่กับแม่นเบิดจะได้เห็นปะ นี่เห็นปะเพิ่นแห้งลมนะพี่น้อง แต่รู้โตนให้จ้ะ แต่ป้าก็กินได้คือเก่าแหละพี่น้องแห้งดีแห้งแห้งแห้งดี ว่าต้องไปตากเนี่ยนะจ้ะ เห็นปะ โอ้โหเจ้าเนาะ อยู่ใกล้บ้านจ้ะกิโลเมตรเดียวโอ้ <laughs> ย้อนใส่อันนี้ก็บ่ถึก โอ้เนาะ นี่เห็นปะ เมนเบิดจ้ะพี่น้องนี่ เนี่ย โอ้ยหลายจ้ะ หลายไหมหลายอ่ะจ้ะหลายหลายหลาย เฮ้ย นี่ก็เมนมาจ้ะพี่น้องนะ โอ้ยสะอ่อนเห็ดแห้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งน้ำกันเลยจ้ะนี่เบิ้งน้อยๆเด้พี่น้องแห้งมาเด้ โอ้ยเจ้าเอ้ยลูกหล่าเอ้ย <laughs> เห็ดเอ้ยเห็ดแห้งนะ เบิ้งนะพี่น้องแห้งคักจ้ะ นะ โอ้ยเขาว่าโอ้ยหลายหายพี่น้องเอ้ย หลายหายหลายขาดค่อยเก็บเห็ดแห้งเลยล่ะ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปไม่ค่อยพาเก็บเห็ดแห้งให้เบิ้ง <laughs> พี่น้องดีให้ดีให้ดีให้ดีเก็บเห็ดแห้ง ชิวชิวได้เก็บเห็ดแห้ง เก็บเห็ดแห้ง เดี๋ยวนะคะคลิปนี้ยาวไป ไม่โอเคจ้ะ